สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่รักทุกคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะพี่กุ้ง พี่แก้ว สวัสดีค่ะ คุณเจตมาค่ะ <laughs> วันนี้ได้อะไรมา อยู่ India เนี่ยค่ะ อันนี้ไอไอศครีมเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะเฮ็ดจากผลไม้อ่าฤดูกาลผลไม้ช่วงนี้ก็จะมีหมาก หมากไอ ไอ้มักน้อยนามักเขียบเนาะค่ะเนาะแซ่บมากค่ะว่าลุงฮั่นสั่งมาปลากินเบิดอ่าสองสองกล่องเนาะค่ะเนาะ ไอไอศครีม ไอศครีมน้อยนาแล้วก็ไอศครีมอ่าบักม่วงอร่อยมากค่ะ คุณป้าโสภา <laughs> มะม่วงมะม่วงไอศครีมอร่อยมากมะม่วงไอศครีมแล้วก็มะพร้าวเนาะค่ะเนาะอุ้ยแซ่บค่ะ เวลาเขากินไปมันจะได้เนื้อ มันจะได้เนื้อ อืม อร่อยมาก มันจะได้เนื้อของไอ เพิ่นจะใส่เนื้อของไอ หมากไอ เนี่ยค่ะหมากไอหมากน้อยหนาหมากเขียบนี่เนาะค่ะเนาะ มาจากคุณจิต แซ่บอีหลี คือจังเฮากินบักหน่อยหนาเลยค่ะ น้องหน่อยมาจากน้องหน่อยโอมาหน่อยสองหน่อยนะคะ พี่ลินมาจากกินอันนี้น้ำนอง กินไอศครีม พอดีประกายจะออกไปข้างนอกค่ะ ไป มื้อนี้จะออกไปข้างนอกเนาะไปเอาไปเอาของอยู่คอนโดค่ะ ช่วงนี้กะถ้าประกายตอบไอ ไอคอมเมนต์ซากะต้องขอโทษเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตยังบ่ทันมาโทษนะคะอินเทอร์เน็ตยังบ่ทันได้มาเลยค่ะ เพราะว่าไอ้แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาเบิ่งให้แล้วเนาะค่ะเนาะก็บ่รู้ว่าตอนใดสิเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่ยุกินไอไอศครีมไอ บักน้อยหนากับน้องค่ะ อร่อยมาก บอกเลยอร่อย เนื้อ น้อยหนา เน้นๆ ส่วนผสม ก็จะมี fruit แล้วก็มี milk นะคะเนาะ sugar that's all มีแค่นี้ค่ะ ส่วนผสม แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บมาก มาเด้อค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน มาค่ะน้องสิริชัย มากินกาแฟน้ำผีกาแฟกับไอ <laughs> ไอไอศครีมเข้ากันค่ะ มาค่ะคุณแจ๋วลุง อร่อยมาก เห็ดคลิปมาตั้งโดนว่าก็จะรู้ว่าเจ้าของหนาดำ <laughs> มีคนทักมาค่ะว่าหนาดำๆแห้งๆเหี่ยวๆค่ะนะ อ่าปะไกเวลาออกก็ต้องขอโทษด้วยค่ะเด้อปะไกเวลาออกคลิปเวลาเฮ็ดคลิปป้าป้าเป็นคนแต่งหน้าบ่เป็นไหมคะแต่งหน้าบ่เป็นบ่บ่ได้บ่ได้ใส่แป้งพับนะคะเนาะบ่ได้ใส่เนี่ยค่ะเวลาไอ ออกไปข้างนอกป้าก็มีแค่เนี้ยค่ะ แป้งฝุ่นนะคะแป้งฝุ่นแล้วก็ลิปสติกค่ะ แค่นี้เลยค่ะเครื่องสำอางป้าเนาะ กับน้ำก็จะออกดำๆเนี่ยค่ะเพราะว่าบ่ได้โบะบ่ได้โบะแป้งค่ะ หน้าดำไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะแต่ไอแต่ว่าเอาจริงแต่ว่าไอจริงๆป้ากับมากดิมาคนแต่งหน้า อ่าแต่งหน้าได้นะคะแต่อย่าแต่แต่งหน้าได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าอย่าสวมหน้ากากใส่กันเด้อย่าน <laughs> ไม่ชอบคนสวมหน้ากาก มาค่ะคุณจิตกาแฟอีกก่อนก่อนออกข้างนอก มาค่ะไปแล้วค่ะ อืม เอาอีกจะค่ำก่อน อืมน้องลืมเรียกพี่หอมพี่หอมมากค่ะพี่หอมไอศครีมกับน้องอร่อยมาก ให้ป้ากินเมิร์ดนี่ป้ากินเมิร์ดได้ค่ะนี่ มาค่ะคุณจิตน้องหน่อย อืม พี่กุ้งคะอร่อยมากเลยค่ะพี่กุ้ง <laughs> อยากให้พี่กุ้งกินกับน้องอร่อยมากๆคุณป้าโสภา ไอศครีมอร่อยมากค่ะ อืม เยี่ยม โอเคค่ะกาแฟก็หมดแล้วเดี๋ยวป้าไก่ ต้องออกไปข้างนอกแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนจะไปอยากจะบอกว่าอินเดีย อินเดียเวลาออกข้างนอก บ่ใส่ขาสั้นบ่ได้เด้ค่ะ อ่าส่วนมากคุณจะใส่ขายาวเนาะค่ะเนาะถ้าใส่กางเกงขาสั้นก็คือไปเที่ยวทะเลได้แล้วก็ไปห้างได้ค่ะแต่ส่วนมากอะต้องใส่ขายาวค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวป้าไก่ไปเปลี่ยนกางเกงแล้วค่ะจะออกไปข้างนอกแล้วขอบคุณบ้านนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าไก่มาเบิ่งอ่าต้นไม้ไปปลูกนะคะเนาะ เข้าไปดูในร้านเลยค่ะ
Photo him, photo him. Photo him, say he doesn't want to give discount.
โอเค <laughs> โอเค อันนี้เป็นร้านดอกไม้ค่ะ อันนี้เป็นร้านดอกไม้ตกแต่งบ้านเนาะค่ะเนาะ ดูสิ เราจะได้อะไร Someone. Okay, now what we get now? See what he do.
Photo very good, you know.
อืม
He doesn't want to give us discount. Yeah.
<laughs> Hello. Okay, send it. Okay. <laughs>
Don't take it out, same same.
โอเค อันนี้ที่ปลาไก่ได้นะคะเนาะตอนนี้
That plant, this pot.
Yeah. Put the soil.
Put.
Oh.
That is the better of that plant.
No? You need, you need more. You need deep. How much time take you
<laughs>
to finish?
Uh, half hour.
We go Bismi, we come back?
โอเค
Okay, we go Bismi here, we come back.
เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยค่ะ